สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ตื่นแต่เช้านะคะ พาขาวออกมาเดินเล่นวันนี้แดดแรงมากนะคะ แดดแรงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ช่างน่าจะมาทำวันนี้นะคะทำกรงน่าจะไม่รอวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเผื่อวันเสาร์อาทิตย์ฝนตกอีกก็จะไม่ได้ทำนะคะ ก็มีวัวควายของชาวบ้านนะคะเขาไล่มาลงทุ่งนะคะ ทางเส้นนี้ตอนเด็กๆนุกเคยเดินนะคะ เคยไล่วัวไปทุ่งไกลๆด้วยนะคะ ไปกับเพื่อนนะคะ ตอนนั้น เป็นเด็กนะคะ เด็กบ้านนอกเห็นเพื่อนไปก็อยากไปนะคะ จริงๆไม่มีใครบังคับให้ไปนะคะ เคยเลี้ยงควายตอนเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่นุกอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ มันเป็นบ้านพ่อกับบ้านย่านะคะ บ้านหลังที่นุกอยู่เนี่ยนะคะ ก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นบ้านปูนนะคะ นี่นะคะ ขาวเขาก็ออกมาเดินเล่นขับถ่าย โอ้ยช่วงนี้อยากมีแต่เดิน อยากมีแต่เดิน อยากมีแต่ออกนะคะ ช่วงนี้ เนี่ย แต่ว่าถ้านุกมาถ้าหันหน้าเข้าไปในหมู่บ้านจะเห็นวัดแล้วว่า บ้านนุกมันจะอยู่ข้างวัดพอดีนะคะวัดอยู่นี่มี3วัดนะคะ หมู่บ้านนี่มี3วัดนะคะ มีวัดหลายวัดก็คือหมู่บ้านใหญ่นะคะ แดดดีมากค่ะวันนี้ดีอากาศดีอุ้ยถ้าเป็นวันหยุดนุกจะจับขาวอาบน้ำเลยนะคะวันนี้ แต่ว่า เนี่ยค่ะเดี๋ยว <laughs> เราจะลงไปหาที่ขับถ่าย ลงไปไกลไกล ถ้าตรงไหนเขาไม่ชอบเขาจะไม่ขับถ่ายเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแถวป่าใกล้บ้านเขาก็ไม่นะคะเขาต้องลงมาไกลๆนะคะขาวเขาเป็นถ้าเป็นคนก็คงจะ <laughs> ขี้อายอยู่นะคะ ขาวเอ้ยเดี๋ยวจะได้อาบน้ำแล้วขอให้วันเสาร์ที่มันแดดดีๆนะเดี๋ยวนุกจะทำคลิปอาบน้ำให้ขาวให้ดูนะคะ แล้วก็ เด็กในบ้านนะคะเด็กในบ้านเอาใส่กรงไว้เพราะว่าเวลาแม่ทำงานถูบ้านปัดกวาดเนี่ย ก็ให้อยู่ในกรงไปก่อน คือเขากวนนะคะเขากวนแมวเด็กเป็นธรรมดาเพราะพวกเขาชอบเปลมากเลยนะคะชอบเปลที่คุณหมอส่งมาให้มากๆนะคะ ต้องขอบพระคุณท่านอีกครั้งจริงๆนะคะพากันนอนเล่นดีๆส่วนพวกชบาเนี่ยให้อยู่ในกรงนะคะไม่ถูกกันนะคะไม่ถูกกันปล่อยทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลยนะคะ ไม่รู้ใครหาเรื่องใครก่อนบางทีพี่ถุงทองนอนอยู่ดีๆก็โดนชวนชมร้องขู่ซะอย่างนั้น ก็เลย เนี่ยค่ะเวลาที่เราไม่อยู่เราต้องให้เขาอยู่ในกรง ต้องแยกเขาอะนะคะ พวกไอ้แต่แมวเด็กนี่ปล่อยนะคะ ปล่อยอุ้ยนอนเปลสบายเลยนะเจอรี่ นี่เจอรี่แล้วก็น่าจะเป็น สีนินนะคะ นี่นะคะ มีความสุขกันตามอัตภาพนะคะ นุกต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตานะคะ ให้บางท่านก็สมทบมาให้ดำได้ไปหาหมอเสาร์นี้แล้วก็ยังรอสมทบอยู่นะคะดำยังต้องการ ที่จะมีค่ารักษาอยู่นะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ นี่นะคะ เด็กๆเขาก็เล่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ